สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม พบพ้อกับบ่าวกระโดนคือเก่าครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำเนาะครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 18เช้าของวันที่18ของเดือน กันยายน2567ครับพี่น้องครับ วันพุธวันพุธ สำหรับคลิปนี้ก็ คือเก่าเหมือนเดิม พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำเนาะครับเนาะ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาของบ่าวกระโดนคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวปีนภาพกัน กลับหน้ากล้องกัน บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ ย่างเลาะเบิ่งเขากันจะเข้า โอ้ย บ่ได้มาหาใส่เบ็ดนะ ไปซ้อมมันเขา แหลมทางผลกันครับ เขาพวกดำไว้ มันเป็นแหลมเป็นเงาเป็นซอยไปพูน อยู่ทางผล เป็นวิ่งวิ่งเป็นไล่ๆตาเนี่ยเด้อ กลับกล่องเร็วน้องเถื่อ เนี่ย ปานนี่มันยังง่อยอยู่เลยแบบหอยสลีก็ได้ ไม่เคลียร์กันนะ ยังง่อยหากัดกินต้นเขาต้นนั้นเด้อ บรรยากาศยามเช้าเป็นลม ลงไต่พี่น้องมือ เป็นลมลงไต่พัดลงไต่วีวีแนวใดบ่ อยากสิว่าหัวลมสิอวยทำไม แต่ว่าทางพุดเป็นมืดๆอยู่เลยมืดๆคือจังฝนตกอยู่ บรรยากาศลม พัดลงไต่ว่อยๆวีวี โอ้พ่อใหญ่บ่มาหาเกี่ยวหญ้าทางนี้เนาะ บ่มาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวเนาะนี่เนาะ อันนี้ข้าวดำพี่น้องครับข้าวดำยาว แหลมเข้าไปพุ่น นี่โพ่นขาม โพ่นขามโพ่นขาม เจ้านี่เป็นเขาบ้านพี่น้อง อ๋อเป็นน้ำกล่อง เป็นน้ำกล่อง มันย้อนแสงมันอันนี้ เป็นเขาวานครับเขาวาน ยาวไปพอดพุ่นแล้วในหน้าทางมันเขาวาน เจ้านี่เป็นเขาดำมันอ้อม ไปฮอดโพ้นกอไผ่หม่องจอดรถดู ข้างหน้าพุ่น สำหรับบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ แต่ละเช้าแต่ละเช้าย่างเลาะเบิ่งเขา เบิ่งน้ำเบิ่งบรรยากาศ คือสิไปแล้วคือฝนเนาะ พ่อใหญ่บ่มาเกี่ยวนี่ย้านได้มาเกี่ยวอยู่นี่จักมื้ออยู่นี่ เกี่ยวไปให้งัวให้ควาย หญ้า งามคักเต็มคูคันแท้อยู่ นะ เปียกแล้ว เปียกจนได้ อันนี้ปล่อยครับปล่อยให้นี่ปล่อย เดี๋ยวจักหน่อยก็หา นั่นหานี่มาปลูกเท่านั้นพ่อใหญ่แล้ว ปลูกบักถั่วบักแตงไว้ซั่นแหล้ว โอ้พานหญ้าเปียกแล้ว พานหญ้าส่งเปียกเลย จางหามันถอดเดี๋ยวมันก็แห้ง มันยังมีเห็ดเผิ่งขมเกิดอยู่ตัวนี้ อันนี้ต้องใส่ตัดไว้ถ้าเห็ดฝอย หญ้าคันมอน แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่มีหยังแล้วพี่น้อง จักสิถ่ายคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บ่มีคอนเทนต์บ่มีไอเดียคิดบ่ออก นี่ก็สิว่าอัน เห็ดเผิ่งขมมันยังเกิดอยู่เนี่ย มันยังเกิดอยู่ พอได้กินอยู่พี่น้องเห็ดเผิ่งขมก็ได้ เกิดอ้อมอยู่รอแถวนี้แถวคูสานี่แหละ ตะกี้มันเกิดหลายกว่านี้ เห็ดปวกเห็ดนั่นเห็ดนี่ซ้ำสิกิน แถวหน้าพอได้กินอยู่ โครงการระยะยาว ถ้ามีดิน หม่องปลูกดีๆ เอาโครงย่างมาลงอีก พวกกกย่างกก ดู ปลูกอ้อมไร่อ้อมนา บรรยากาศยามเช้าๆ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กับผมอย่างไรเนาะพาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเหมือนเดิมครับกับบ่าวกระโดน รักษาสุขภาพกันนำเด้อครับเด้อแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวกระโดนลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ